เอาครับขอกราบสวัสดีท่านท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแบงค์เมติเตอร์ครับ วันนี้เราจะมาเล่นใหม่ให้หมดเลย อ่ะ เล่นใหม่ให้หมดเลยนะครับ แบบว่าเป็น วันนี้เราจะเอาเป็น part แล้วกันนะครับ เราจะไม่เอาเป็นเออ อะไรวะ เราจะไม่เอาเป็น เออเป็นตอนแล้วครับ วันนี้เราจะเอามาเป็น part แล้วกันละอ่าเออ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 ประตูนี้ อ่าแล้วก็ เอาแบบโห survival กันเลยนะครับ แต่ตอนแรกเขาสร้างเซิร์ฟก่อนนะ ก็ หืม ได้เริ่มใหม่หมดนะท่านผู้ชม ก็ขออภัยด้วยนะครับผมไป reset การ์ดเออ นั่นแหละ โอ้สวยเลย skin ตัวเองก็หายอ่ะ โอ้ what อะไรวะ what the fuck อ่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อืม ก็ไป reset การ์ดมาก็ได้เริ่มใหม่หมด เริ่มใหม่อ่ะดีแล้ว มันถึงจะได้รู้ว่า ผมทำยังไงทำยังไงบ้านถึงหลังใหญ่จังนะ อ่าผมมาสร้างบ้านแบบรูปใหม่ก็ได้ เอออ่ะแบบนี้เป็นต้นอ่ะก็อาจจะใช่นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวรอก่อนนิดนึงใกล้มาแล้วจ้า อืม กูว่ากูพูดอะไรวะ เออ อะไรวะ คิดไม่ออกนะ เริ่มต้นมาตอนแรกอ่ะเราจะไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะพื้นที่เราอาจจะไม่สมบูรณ์อ่ะสมบูรณ์ก็อาจจะเป็นได้ กันนะจ๊าบก็บอกให้แค่นี้แหละ อ่ะผมว่าผมว่าสมมติสร้างใหญ่ๆนะ แม่งเซิร์ฟหาย มันไม่ใช่เซิร์ฟหายหรอกผมลง reset เกินอ่ะโอ้ เวยเนย ก็แน่สิ โอ้ย ขอให้นานมาเออนานมาจากเลยจับนานมาจากเลยจับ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  โอ้ยโอ้ นานมาจังนะจ๊ะวันนี้ผมก็อยู่ในรถนะครับ เพราะว่าอยู่ในรถเสียงมันก็ได้กล้องไงปิดประตูไว้แล้ว ไม่ได้สตาร์ทรถแม่งร้อนเดี๋ยว เปิดหน้าต่างก่อน โอ้ ค่อยยังชั่ว อ๋ออากาศยังร้อนอยู่นะ ก็แค่บ่ายไหนบอกเลยจิอ่ะ บ่ายหนึ่งบ่ายโมง จะบอกจะให้จับ ก็มันช้าที่ไหนขออภัยกันด้วยจ้าผม อ่าเราก็มาเริ่ม part ที่หนึ่งกันเลย ไม่ได้ ต้องเอาอะไรอันนี้มันตัวสตรีปก่อนแล้วกันเดี๋ยว ไม่ค่อย mark เป้านี้ อาจจะจึ๊บคิดมองอันนี้ ปรับตรงไหนวะบอส จำไม่ได้ ตรงไหนวะ อ่าเดี๋ยวให้มาก่อน เดี๋ยวค่อยเว้ากันเรื่องนั้น เกม หมูสไวเวอร์ อยู่ไหนวะ หรือว่าตัวเรา ก็น่าจะแมนแมนเว้ย คอมพิวเตอร์ แมนวะ ตัวไหน ใช่ตัวนี้วะ มันไม่ใช่อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เจ้ไอ้ปุ่มอะไร ไอ้ใช่ใช่นี้วะ ลองดู อาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวครับผมขอปรับกันนิดนึง ขอเพิ่มตัวสตรีป เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจผมจะไปโหลดสกรีนมาใหม่ก็ได้นะครับ เป็นสกรีนของตัวเองนั่นแหละ เออ สกรีนเก่า เดี๋ยว มันเอาตรงเอาตรงไหนวะ แมนบอน่าจะแมนเออนี่ไง โอ้วอสไม่เจอเลยอ่าแล้วก็ไม่ได้ตรงนี้แล้วอะ ภารกิจแรกไปจัดการไม้กันดีกว่าวะ โอ้นั่นมันเริ่มใหม่อ่ะ เซ็งจังเลยเออ ไมครับนี่ เป็นเกมผจญภัยที่ผมชอบชอบชนิดหนึ่งเลยครับ เพราะว่ามันได้เป็นเกมสถาปนิกทำไมถึงเรียกว่าเกมสถาปนิก ก็เราจะออกแบบบ้านเรายังไงก็ได้ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นทรงสามเหลี่ยมก็ว่ากันไปดังใจเขามีนะครับ อืมจื้อ ป๊อกล็อกอ่า โอ้มาเริ่มเอา part แรกตอนนี้สายไปไม่รับจับ ขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้ต่อไป อะไรวะ part อื่นๆเออเป็นตอนอื่นๆตอนนั้นผมเล่นเป็นตอนแต่ตอนนี้ผมจะมาเล่นเป็น part กันแล้วกันนะจ๊บอ่าก็ว่ากันไป อันนี้ก็ part แรกกันนะจ๊บ ขออภัยกันด้วย อืม ก็เล่น part แรกเนี่ยให้มันรับใจแล้วใจ แล้วใจเอาพอก่อนพอก่อน เราไป craft ของกันดีกว่า อันนี้ผมเล่นใน มือถือกันนะครับ เพราะว่า จบมสามก็จะซื้อคอมดีกว่าเอ่อ แมนบออ่าอาจจะแมนนะครับ จบมสามอาจจะซื้อคอม เอามา cast ดีกว่า ก็น่า มันก็น่าจะ ม่วนกว่ากัน ก็จะมันก็อะไรวะกูพูดอะไรตอนนี้ เออ มันน่าจะสนุกกว่ากันนะครับ แบบว่า มันจะไม่แหลกจะไม่ค้างกันนะจ๊าบก็ว่ากันอย่างนี้เป็นทางการเลย อ่า ภารกิจต่อไปครับท่านผู้ชม ไปเอาหิน หิน ตัวนี้หินกวดชอบไม่ชอบ ไป แดนนู้นดีกว่า อืมเอ้ยโดดอาจำอาจำอาจำ จำจำจำ อาจื้อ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 อุ้ยอะไรวะ อะไรวะไว โอ้น่าจะเป็นกระต่ายนั่นเอง อ่ะเราก็เจอ มา อ่านี่จะไปเจอหมูกันนะจ๊าบ จับจับจับเออเอ๊ะติดอะไรวะ เออ what are you doing เออไอหมูอยู่ซะมึงเอ้ย เอา เฮ้ยยายมา พูดแรงไม่ได้ว่าทีนี้ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม เออ ขนาดนี้ต้องการเก็บของ เราไม่ต้องวิ่งนะครับมันเปลียงแหงครับถ้าเราวิ่งอ่ะ แล้วก็มี ทรัพยากรธรรมชาติ มันเหมือนนะวะ มันเหมือนนะมันเหมือนทรัพยากรธรรมชาตินะต้นไผ่เนี่ยอาจจะแมนกันนะจ๊ะก็บอกโหเรื่องนี้ อ่ะก็หยิบเอาหยิบเอา ต่อไป หมู ขอฆ่าแม่มึงนะไอ้ไอ้หมูมึงคงจะอยู่ตัวเดียวของมึงก็แหละอ่ะ กูไม่ฆ่าตื่นหรอกมึง อ่าภารกิจเอาไก่ไก่ไก่เอาไก่ก่อน นั่นครับเราจะไปภูเขาลูกนั้นนะกันนะจ๊บ เออจะไปจะไปเออเรียบร้อยจ๊บ เราจะไปภูเขาลูกนั้นกันนะครับเพื่อจะว่าเราไปเอาเฮ้ย เฮ้ย กันนะจ๊บ อ่า เด้งดึงเด้งดึง รันไม่ได้รันไม่ได้รันเยอะๆหัวอาหารไม่ใช่เดี๋ยวน้องไก่หมด เจิบเจิบเจิบลงมาแล้วก็ได้มาเจอถ่านนะจ๊บ แล้ว เราค่อยขุดถ่านทีหลังแล้วกันละ เรามาเอาพวก หินพวกนี้ดีกว่านะจ๊บ อ่าเอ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 า เอาแม่งให้หมด เอาแม่มันให้หมดนะจ๊บ เอาแม่ให้หมดนะจ๊บ ไม่ให้หมดจ้ะเฮ้ยเฮ้ยคุย <laughs> What the fuck เออทะเลาะกับพี่ อะไรมันจะฟิลขนาดนี้จ๊บครับเฮ้ยมันได้บ่มันได้บ่ ก็ทราบมันบ่ได้นะจ๊บเป็น เฮ้ย ไม่รู้อะไรเลยกูงานนี้ ได้ไหม นี่ถึงจะแมนถึงจะแมนมันถึงจะแมน นี่มันถึงจะแมนเออ เดี๋ยว ใกล้เดี๋ยวใกล้มือเราจะไปช่างเฮ้ยสร้างบ้านเฮ้ยจักอะไรเลยเฮ้ย เออเดี๋ยวคลิปเออไม่ไม่เป็นไร อะไรเนี่ยมีกระดาษกูไม่ทำ เออ เดี๋ยว อะไรจะฟิลขนาดนี้จับ อืมเออขึ้นไหมวะ เออนี่ไงจ๊ะเออเออนี่ไง สละ ตนไปสละอยากตายไปสละอยากตายก็ตนไปสละไม่ตายเว้ย อาเจ้าอาเจ้า ถูกต้องกูหนีเรียนมา <laughs> กูสอบแล้วไงเอวีน เออ เออ เออกูสอบเลยกูมาสิคุยเลย ไปดูเพื่อนกูก็ได้เพื่อนกูไปมันไปเต้นอะดึงดึงดังอยู่ตรงนั้นเลยนะ โอ้ อยากสร้างบ้านใหญ่ๆจังเว้ย เสียดายเซิร์ฟเก่าวัด แม่งเอ้ยรู้ว่ากูจะลบการ์ดทำไม อันนั้นผมไม่ทราบนะครับว่ามันจะเอออหย่างวะอหย่างวะอหย่างวะเฮ้ยกัน เออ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  คิดไม่ออก เออว่ามันเซิร์ฟ เซิร์ฟมันจะเซิร์ฟมันจะหายไหม เออก็เป็นได้จ้ะ อ่ะเราทำบ้านอยู่ อยู่ตรงนี้กันเด้อจะบอกให้ ก่อนที่เราจะไปทำบ้านอยู่ตรงนี้ ที่เราต้องการก็คือ มอไม้กันนั่นเองกันนะครับ อ่าจับ อ่า ปัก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 น้องเคยเห็นคนขุดไม้หรือเปล่าตีไม้ตีไม้ เออโอ้อะไรจะได้ฟิลขนาดนี้จ๊บ ไป ไปเอาไปเอาไปใจ มีแค่นี้หรือว่าไม้ที่เราจะเอามาโอ้ยไง สร้างบ้าน ก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับผมเป็นคนจำทางที่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ในเกม Minecraft นี่ ถ้าผมสร้างบ้านไกลๆแล้วมีเล่นเออไม่ใช่แล้วมีเพื่อนมา มาเพลด้วยก็คือเล่นด้วยนั่นเองเออมาออนด้วยก็แล้วกันอะ อืมมันก็จะ ไม่รู้ ว่าผมจะพาเพื่อนมาถูกทางไหมก็ ผมว่ามันก็อาจจะอยู่ไม่ไกลกับตรงเกิดของเรานะครับ อ่าไม่เอาจ้าบแม่งเอาจ้าบแม่นนะจ้าบเออ เวนเอ้ย โอ้มีแต่ไม้อะไรวะมันชื่อว่าไม้อะไรวะไม่รู้เพื่อนเรามีแต่ว่า ไม้นกหรือวะไม่ใช่ไม้โอ๊กอันนี้ก็ บอกบอกว่าใช่ บอกฮู้โอ๊ยนี่ไง แม่งไม้กูตั้งเยอะตั้งแยะ เวนสัตว์อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะมาสร้างบ้านเราก่อนเลย เพราะว่าการซ้อมบีเอ้ย ผมว่าไม่ต้องสร้างหรอกอยู่ตรงนี้ หรือว่าสร้างก่อนดี ผมว่ามันก็มีเหตุผลนะ สร้างเลยไหม มันมีถ้ำใกล้ๆอ่ะ เราสร้างเสร็จแล้ว ก็รอให้มันเช้ามันเช้าเสร็จแล้วเราก็ ออกไปหาแกะนั่นเองอันหนึ่งสองสาม สี่ เออจะพอไหมไอ้สองเออไอ้สามได้ หนึ่งสองสามสี่สี่สี่ เอาห้าแล้วกันละ เฮ้ย ไม่เจอแล้วว่ะมืดแล้วมืดมากเลย เออทางไหนทางไหน ขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องขุด ผมต้องขุดลงนะครับผมต้องขุดลงแล้วผมต้องขุดลงแล้วขุดลงแล้ว ไม่แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขุดลงดีกว่าขุดลงดีกว่า เพราะผมมีแนวทำอยู่มีแนวทำอยู่ วางกล่องคราฟเลยวางกล่องคราฟเลย เออโอ้ โอ้ จะลือจะไม่ได้ลือจะอืมอืม แล้วทำเตาเผากัน เพื่อเป็นเราจะวางไว้ไหนวะเอาทุบตรงนี้ออกแล้วกัน มืดมากมืดมากจ้าบ บอกโอ้ย วอดอะไรวะกู อุตส่าห์มีไม้แท่งอะ ทำไมกูไม่สังเกตเลยวะ เฮ้ยฮะเออซาร่า นายไม่สังเกตดินะซาร่าเออกี่นาทีแล้ว เออยังไม่หมดนะซาร่า เออคลิปนี้ อาจจะมีความไร้สาระนิดหน่อยหรือปานกลางหรือว่ามากก็อาจจะเป็นได้นะครับ เดี๋ยว กี่เนี้ยกันก่อน เราไม่มีเวลามากเท่าไหร่ เนี้ยเรามีอยู่สี่ก้อนกับเนี้ยไก่อีกหนึ่งก็ใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะจ๊าบ อ่ะแล้ว ทำตรงนี้ออกก่อนเป็นสนามเคราะห์เพื่อ อนุเคราะห์หลบผีไว้ก่อนนะครับ อ่านะจ๊าบนะจ๊าบไม่มีครับแล้วนะจ๊าบอืม ยังไงยังไง เออ เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ เออเออ พูดแล้วเสียดายเสียพวกนั้นจังเลยเออ เออที่กูสร้างมาได้ปราสาทกูตั้งใหญ่ตั้งเยอะ เออไม่รู้กูพูดอะไรนะตอนนี้อ่า ก็อุตส่าห์มันสร้างมาได้ผมก็ว่าเป็นความจริงอะ อุตส่าห์ผมสร้างมาได้อะไอ อีหยังวะเดี๋ยว ปราสาทนะโอ้ใกล้เสร็จแล้ว ก็กำลังสร้างตัวปราสาทไงว้าวเวนเอ้ย ไม่รู้ว่ากูออกหัวอะไรวะคิดอาตอนนั้นอาจจะวู่วาม อยากเล่นเกมใหม่ไม่รู้ว่าเกมอะไรแต่อยากเล่นตัดสินใจลบล้างการ์ดออกก็ หมายความว่า สวยจริงๆไม่มีซอมบี้นะจ๊ะเฮ้ยเจอ กูว่าแล้วไงลงลงลงสนามเคาะสนามเคาะ มีบล็อกไหมมีบล็อกไว้มีบล็อกบล็อกเอนเซอร์บล็อกเอนเซอร์ บอกไว้บอกไว้ เออเจอเออ ปึ๊บปึ๊บโอ้ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่ได้กินกรอกวะ เออเฮ้อแปลว่ากูต้องได้อยู่ตรงนี้นานเลยวะ ซอมบี้ว่าอะไรไง เออ อะไรมันจะสวยขนาดนี้จ๊าบอือหือ เอาไปทางกัน อย่าโล่งนะจ๊ะ เวนเลยเวนเลยเวนเลย เอ้ยมันยิงกูเอ้ยมันยิงเราไม่ได้ ฮ่าฮ่า วู้ ก็ตายไปแล้ว วู้วู้อืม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  up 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 โยโย่ ฮือฮือฮือสุดท้ายมันก็ยิงกูไม่ได้ ฮือฮือฮือ เออเราไม่ต้องเสียแรงมากมายดังใจเขามีนะครับ เออมีอะไรบ้างไม่ขึ้นไปด้วย ตรงนี้ครับคุณสตรีฟ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวพาร์ทหน้าอาจจะเป็นผมจะเปลี่ยนชื่อชื่อเวยเลยแล้วก็อาจจะเปลี่ยนตัวเอ้ยโต๊ะโอ้ยสุดแล้ว รูปภาพสกรีนอะไรอ่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิม นะจ๊ะเอามาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนเป็น bang MaNiTeTer กันอีกครั้งเจอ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  เจอเจอ เจอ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  เฮ้ยทำไมมันนานเช้าจังเว้ย เอาไงดีวะ โอ้ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวเปิดประตูออกก่อน กลับเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยห้องเคสเกมเราคือในรถ เออ ยอด ยอดเลยสอง ซาร่าซาร่านายไม่รู้เรื่องเลยซาร่า เออรีบขุดเอาดีกว่าเออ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  เอาหมดแล้วเหรอจ๊บ เอ้ย เอ้ยอย่าติดอย่าติดอย่าติดเออ อู้หูหูกูจะมาทำอะไรดีวะ ต้องการขุดลงไปเปล่า มา เอาแบบนี้เท่ซะแล้ว อันนี้เราแค่แค่ทำหลุมหลบภัยเอ้ยหลบภัย ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราทำไปได้ เห็นไหม skeleton มาตอนนั้นมันยิงเราไม่โลน หลายลูกอยู่นะ ก็จะบอกให้ เอ่อ อยากเจอซอมบี้นะครับ กูกลัว เห็นไหมถือนี้ไว้แล้ว ครับเอาดาบ ดีกว่า อ่า ดาบดาบ พี่ครับผมขอดาบหน่อยครับพี่ ผมขอดาบไว้ปราบพวกซอบี้หน่อยครับ อ่าซอบี้มาว่ะทีนี้ซอบี้ กูตบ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 ใส่พวกมึงให้หมดเลย <laughs> เฮ้ย ใกล้เช้าแล้ว ว้าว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 เออเฮ้ยแล้วกี่เวลานาทีอ่าก็ขอว่า คลิปมันก็เออเลิกไปแล้วนะครับ ก็เจอกัน part หน้านะครับ ก็วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ bye bye อย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยครับ